ตอนนี้ ดูคลิปของสสสุนัยทุกครั้งช่วยกดไลค์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลืม แล้วก็ถ้าถ้ามีโฆษณาบ้างซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยมีโฆษณาแล้วเพราะถูกแบนซะเยอะแล้ว ถ้ามีโฆษณาบ้างอย่าข้ามนะครับนั่นเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆ ของของสถานีที่จะมาเจือจานให้กิจกรรมของเราเดินต่อไปได้เพราะเราเป็นสถานี ที่ต่อสู้กับอำนาจเผด็จการ นะครับเป็นสถานีที่ นำเสนอการสร้างสรรค์ประชาธิปไตยแบบสันติวิธี ข่าวประจำรายการวันนี้ ข่าวแรก นะครับ เป็นข่าวที่ เอ่อ เกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์ปัจจุบันเลยนะครับ เอาเอาเป็นข่าวย้ำเตือนเล็กๆน้อยๆก่อนก็แล้วกัน คือ การชุมนุม คาร์ม็อบ นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าจบลง แล้วก็ณัฐวุฒิ กับ คุณสมบัติบุญงามอนงค์ก็จะนัดใหม่ รู้สึกว่าจะเป็นวันที่สองกันยามั้ง การจบลงก็เป็นการควบคุม การชุมนุมได้อย่างดียิ่งนะครับ ท่านจะเห็นนะครับนี่คือ ข่าวที่ คุณคุณเต้นหรือณัฐวุฒิ ประสบความสำเร็จจากการรวบรวมความเห็นของประชาชนออกมาร่วมกันต่อต้านขับไล่ นายประยุทธ์ให้ออกจากนายกเนี่ยหนาแน่นทั่วประเทศ แล้วก็นัดชุมนุมใหม่วันที่สองกันยา เขาบอกว่าคราวนี้คราวนี้ไม่ใช่คาร์ม็อบแล้ว ไอ้ยุทธจะคาที่แล้วคือจะชุมนุมกลางเมืองเลย อ้าวละอันนี้ มติชนบอก สยามรัฐลง นะครับ ไทยรัฐลง แต่ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ หรือคนที่อยู่ในประเทศที่ไม่ได้ติดตามข่าวอาจจะสับสนว่าเอ๊ะ ณัฐวุฒิเขาก็พา เอ่อคาร์ม็อบไป อย่างสันติ แยกย้ายกันกลับสันติ และทำไมถึงมีตีกันอีกล่ะที่ดินแดง มันมีสองแนวครับ แนวหนึ่ง แนวมืออาชีพของการชุมนุมแบบ ณัฐวุฒิกับ คุณหนูหลิ่งหรือสมบัติบุญงามอนงค์ หมอทศพรก็ยืนอยู่นี่คือเป็นขาเก่าที่เขาเข้าใจปัญหาแล้วกำหนดยุทธวิธีแบบสันติวิธี ไม่ไม่ พยายามหลีกเลี่ยงทุกอย่าง นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มทะลุฟ้า จากทะลุฟ้าที่ถูกปราบอยู่หนักมาก จนเป็นบาดแผลในหัวใจของเด็กๆอันนี้ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันนะครับ เขาก็เรียกร้องอย่างสันติถูกกลั่นแกล้งตั้งแต่พรรคพวกเขาถูกจับไปไหมถูกจับเข้าคุกไม่ประกันตัวไปติดโควิดโควิดอย่างเช่นไผ่ดาวดินอย่างเงี้ยกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ย เขาก็จะเรียกร้อง ให้ประยุทธ์ลาออก ไอ้นี่ก็ยิงยิงยิง แล้วเขาจะไปบ้านแล้วแล้วชุมนุมแล้วจะให้ไปที่ไหนก็ต้องไปบ้านนายก แล้วไปบ้านนายกทำไมมันต้องยิงกันเลยตั้งแต่แรกเออก็แปลกแท้ๆ โอ้เพราะบ้านนายกนี่มันอยู่ในค่ายทหาร ราบสิบเอ็ดราบหนึ่ง ที่วิภาวดี และไอ้ที่ราบหนึ่งนี่กลายเป็นเขตพระราชฐานอีกโอ้ยตายแล้วตอนนี้อะไร ในหลวงไม่ได้อยู่ที่นั่นนะ ไม่ได้อยู่ที่ราบหนึ่งนะ แต่ว่าอะไรที่ขึ้นชื่อว่าเขต เขตพระราชวังเขตพระราชฐานแล้วปราบแหลกหมดผมบอกอย่างนี้มันก็เลยสร้างแผลใจให้เด็ก ดังนั้น <coughs> เมื่อวันที่ <coughs> วันอาทิตย์เนี่ยยี่สิบเก้าเนี่ย ก็ขบวนเด็ก เกิดบาดแผลในหัวใจ มันรู้สึกมันรักษาไม่หายผมจะบอกเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ เพราะว่า กษัตริย์ก็จะเจ็ดสิบ บรรดาผู้ปกครองทั้งหลายหลายเนี่ยไอ้ไอ้ป้อมก็จะตายก่อนหมดแล้วล่ะพวกเนี้ย แล้วไปสร้างบาดแผลให้กับเด็กๆเนี่ย เอากระสุนยางยิงเขาจนตาหัวล้านข้างแต่ตาโบงตาบอดกัน แล้วจะให้เขารู้สึกยังไง ผมบอกนี่ปัญหานี่เรื่องใหญ่ ผมถึงเอาเรื่องของรัฐล่มสลายรัฐแตกสลายของ อัฟกานิสถานความรุนแรงต่างๆที่มันเกิดขึ้นในพม่าในอัฟกานิสถานนี่มาเปรียบเทียบเห็นว่า รัฐไทยเนี่ย บาดแผลในหัวใจของเยาวชนที่ถูกเจ้าหน้าที่ลง ปราบปรามอย่างรุนแรงเนี่ย แล้ววันที่กษัตริย์สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ย เด็กพวกนี้เขาจะมีใจกับคุณนะ ผมถามหน่อย แล้วไม่ใช่คนสองคนนะ แล้วเรียกได้เลยนะไม่ไม่ต้องใครไปทำอะไรเขาเขาเก็บความรู้สึก ปรากฏว่าชุมนุมได้กันทุกวันนะ ขณะเขาชุมนุมคาร์ม็อบ น้องๆเนี่ยเขาก็ไปชุมนุมของเขาอีกทางหนึ่ง ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นสองขบวน แล้วเขาก็จะไปเยี่ยมอายุธเรื่อย เยี่ยมบ้านตำรวจก็เอ้ามึงมากูก็ยิงมึงมากูยิงไม่ปานีปาศัย คือไปมองเขาเป็นเหมือนกับเด็กแว้น อย่าลืมนะครับว่าวันนี้วัยรุ่นเยาวชนไทยเนี่ย เอาเถอะเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถเก๋งอะไรก็แล้วแต่จะร่ำจะรวยหรือจนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาเป็น คนไทยเป็นเด็กไทยเป็นมนุษย์ที่มีจิตสำนึกมีความเข้าใจได้ เรารู้ ตาสว่าง พอไปทำกับเขาอย่างนั้นนี่มันมันผิดกฎหมายนี่แกล้งกันแกล้งเขา ดูนี่สิครับ ใช้ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้านี่ใช้สารเคมี เอ่อมันยิ่งกว่าแก๊สน้ำตาอีกนะครับเนี่ยเห็นไหมสีม่วงแจ๊ดเลยเนี่ย ฉีดน้ำใส่สารเคมีอย่างเข้มข้นเลย เขาบอกว่าเด็กถูกนี่คันตัวหมด เจอหูตาก็เรียกว่า ระคายเคืองหมดแล้ว ก็ทำกันจนขนาดนั้น ทุบตีก็แล้ว เขาก็ยังสู้เพราะคุณอย่างที่บอกแล้วไงครับว่า ความรุนแรงไม่ใช่ทำให้จบ ความรุนแรงที่กระทำต่อประชาชนอย่างไม่เป็นธรรมนี้มันจะยิ่งก่อให้เกิดการขยายตัว ผมเอาข่าวนี้มาอธิบายให้ท่านทราบเท่านั้นเองว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไง แล้วก็คาร์ม็อบก็ เป็นเรื่องที่ success ประสบความสำเร็จจนกระทั่งณัฐวุฒิก็เลยนัดวันที่สองอีกเอาละครับคราวนี้สนุกกันใหญ่ เรามาดู ข่าวที่ต่อเชื่อมกันของวันนี้หน่อย ท่านจะเห็นนะครับ ผมได้ นำรูป บุคคลสำคัญสำคัญ ที่อยู่ใน ในรั้วในวัง เป็นบุคคลที่โดดเด่น บนพื้นฐานที่เราเข้าใจ ยกตัวอย่างอย่างราชินี นุ้ย คุณก้อย องค์พา องค์สิริวัณวลีหม่อมเจ้าจุลเจิมและอีกหลายๆคน เรายกย่องกันว่า คนที่มีเชื้อ เชื้อเพราะเป็นเชื้อพระวงศ์นี่เป็นคนเก่งมาก มีความรู้ความสามารถมาก เก่งทุกด้าน โอ้โห คุณนุ้ยนี่เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟกาแฟ อยู่บน เอ่อเครื่องบินการบินไทย พอมาเป็นราชินีนี่ไม่รู้โอ้โหเป็นยีเนียสเลยเป็นคนที่ชาญฉลาดที่สุด เป็นทหารก็ได้เก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้พอถึงวันเกิดเนี่ยโอ้โหมีแต่คนเชียร์ผมบอกเฮ้ย ถ้าผมจะลองเชื่อที่ท่านพูดสักทีได้ไหม ที่สลิมพูด ที่พวกเสื้อเหลืองพูดที่ผมขอเชื่อตามที่ท่านพูดสักทีได้ไหม อ้าวเอาละผมจะทำตัวเชื่ออย่างท่านละ เอาถ้าเก่งอย่างนี้ หนึ่ง ทุกคนเก่งหมดเก่งทุกด้าน สอง กษัตริย์มีพระราชอำนาจเต็มที่ ถามว่า เฉพาะสี่ห้าคนที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยหม่อมเจ้าจุลเจิมก็คนดีคนเก่งเป็นคนมีคุณธรรมหมดและคนในวังนี่ วันนี้บ้านเมืองเราเกิดวิกฤตอย่างนี้เนี่ย ทำไมไม่เอาคนเหล่านี้มาบริหารประเทศซะเลยล่ะ เออ ให้มาอยู่หลังฉากทำไมอ่ะ อยู่หน้าฉากเลยสิครับ คุณนุ้ยนี่ มีประสบการณ์ภาษาอังกฤษเก่ง มีประสบการณ์เรื่องการบินไทย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเลยครับ เอาเลย ได้ครับ หรือว่าจะให้เป็นผู้บัญชาการทหารเลยก็ได้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้นะเพราะยศคุณนุ้ยนี่เป็นยศพลเอกแล้วนะ เสมอกับทุกกองทัพนะ อ้าว เอาแม่ ผมว่าน่าเอานะ จะได้นำพาประเทศชาติออกจากวิกฤตได้เลยครับ อย่างคุณก้อยนี่เป็นพยาบาลเก่าให้เป็นรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเลย แทนคุณอนุทินเลย ทำไมจะทำไม่ได้ คนดีทั้งนั้นนี่ ถ้าตั้งไปนะ พรรคภูมิใจไทยก็ต้องยอม เพราะว่าท่านเป็นคนดีท่านเก่งมาก หรือว่าจะให้เป็นรัฐมนตรีสำนักนายกก็ได้ดูแลเรื่องพระนี่ เดี๋ยวนี้ดูแลเรื่องพระให้ให้รอสิบอยู่แล้วนี่ คุณก้อยอย่างนี้นะ องค์พานี่เก่งทางกฎหมาย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเลย คุณคุณประยุทธ์ได้ยินแล้วเอาคนเก่งๆเหล่านี้ไปตั้งเป็นรัฐมนตรีสิครับ กราบบังคมทูลเลย ให้ให้ไปบริหารเลย นะครับ เพราะทุกวันนี้ก็ทำงานอยู่แล้วนี่ครับแต่อยู่เบื้องหลัง ทำโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ดังนั้นถ้า องค์พาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเสีย ก็จะดูแลเรื่องคุกได้อย่างดี นะฮะ คุณสิริวัณวลีนี่โอ้โหเก่งเรื่องการค้ามีแบรนด์ส่วนตัวสร้างแบรนด์ได้ดีมาก สิริวัณวลีนี่โอ้โหแบรนด์ติดตลาดเลยยีเนียสเลย ขี่ม้าก็เก่งเล่นแบดก็เก่ง ดังนั้น องค์สิริวัณวลีนี่ น่าจะอยู่กระทรวงพาณิชย์ครับ ทำงานเลยเต็มที่ไปเลย ส่วนหม่อมเจ้าจุลเจิมนี่ แถลงข่าวเก่ง ไปแทนไอ้รัฐมนตรีกระทรวงดีอีเลยไหมสารสนเทศนั่นน่ะ นี่อันนี้เหมาะที่สุดเลยครับที่จะไป ถ้าท่านฟังแล้วบอกเฮ้ยไปไม่ได้ กษัตริย์อยู่เหนือการเมืองอ้าว ถ้าคุณให้เหตุผลว่าไปไม่ได้เพราะกษัตริย์อยู่เหนือการเมือง ก็ทำให้อยู่เหนือการเมืองไปเลยสิครับจะมารับรับล่อๆทำไมล่ะแล้วไปจับเด็กทำไมล่ะเด็กบอกให้อยู่เหนือการเมือง ก็ชี้แจงไปสิครับว่าวันนี้กษัตริย์อยู่เหนือการเมืองแล้ว อ่ะแล้วไอ้ที่ข่าวเขาบอกมาตั้งทหารเองมาตั้งตำรวจเองนี่ใช่เปล่าอ่ะตั๋วช้างนี่ใช่ไหม ผมจะบอกวันนี้ครับเอาสักอย่างหนึ่งให้มันชัดๆไปเลย ถ้าจะอยู่เหนือการเมืองก็อย่าไปจับเด็ก อธิบายกับเด็กเลยอธิบายกับคุณอานนท์บอกพระองค์ท่านอยู่เหนือการเมืองอยู่แล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอยู่แล้ว นะ เอาแล้วที่โอนทรัพย์ล่ะอันนี้ก็อธิบายเหตุผลอื่นไปกันแล้วกันนะ ส่วนตั้งทหารตั้งตำรวจเอาเถอะ ก็ก็อธิบายไปว่าไม่เกี่ยวแล้วเข้าใจผิดทั้งนั้นแหละ ถ้าจะบอกอยู่ในการเมือง ก็เลยเอาถ้าอยู่ในการเมืองแล้วคุณมาบอกให้อยู่เหนือการเมืองอ่ะอันนี้คุณบอกปฏิรูปการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้กษัตริย์อยู่เหนือการเมืองแต่ผมไม่ต้องการอ่ะท่านต้องการจะอยู่ในการเมืองก็อยู่ไปเลยสิครับ ไปบริหารประเทศเลยเพราะท่านเป็นคนเก่งคนดีหมดแล้วนี่ ก็ ร่วมกันเลยครับไอ้ยุทธมันไม่มีคิดไม่มีฝีมืออยู่แล้ว ก็เอาคนในวังเนี่ยมาบริหารให้หมดเลย ประเทศชาติจะได้ออกจากวิกฤตได้ ถูกไหมครับ ผมตั้งคำถามเหล่านี้ไม่ใช่ว่าแกล้งว่านะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย คนที่อวดตัวว่าเก่งเนี่ย เราไม่เชื่อนี่ นี่ครับ เช่นไอ้ ไอ้เจ้า ธรรมนัสเนี่ย แหมอวดตัวว่าเก่งแล้วใครเชื่อมึงอ่ะ เออ ดูสิครับนี่ไปเปิดป้ายเห็นไหมครับ ยุคสมัยใหม่ต้องมีวีรบุรุษจะสร้างวีรบุรุษเราเองต้องเป็นผู้นำ ในยุคสมัยใหม่แล้วรูปใครอ่ะ มันไปเปิดแล้วรูปมันเองด้วยนะ <laughs> ไอ้ธรรมนัสนะ อ้าวแล้วมึงขายแป้งกันทำไงอ่ะ เออ ขายผงขายแป้งอ่ะติดคุกติดตารางน่ะ ไอ้อย่างนี้สิยังเป็นรัฐมนตรีได้แล้วทำไมคนดีๆเนี่ยผมถามหน่อย ยกตัวอย่างสี่ห้าคนที่ผมบอกมาเนี่ย เป็นคนดีทั้งนั้นไม่เคยมีประวัติมัวหมองเป็นคนเก่งจริงๆมีความรู้ความสามารถทั้งนั้น เอาไปสิครับไปบริหารบ้านเมือง ถ้าประยุทธ์ไม่เอาอีกต้องถามว่าประยุทธ์ทำไมไม่เอาท่านไปอ่ะ หนึ่ง ถ้าจะบอกว่าท่านอยู่เหนือการเมือง ทุกวันนี้ ถ้าอยู่เหนือการเมืองแล้วไปจับเด็กทำไมอ่ะเด็กเขาบอกให้อยู่เหนือการเมืองก็ชี้แจงไปสิว่าไม่ได้อยู่ท่านก็อยู่เหนือการเมืองอยู่แล้ว สอง หรือว่ายุทธไม่เชื่อไม่เชื่อว่าคนเหล่านี้มีความสามารถจริง ถ้าไม่เชื่อมึงไปโฆษณากับประชาชนทำไมอ่ะ นี่แหละครับมันไม่ใช่รัฐพันลึกธรรมดานะ รัฐ พันอินุงตุงนาง <laughs> เอากันสักอย่างเถอะครับจะเอายังไง แล้วอย่างน้อยที่สุดเนี่ยวันนี้ ถ้าได้คุณก้อยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย โครงการราชทัณฑ์ปันสุขท่านก็ลงไปทำแล้วนี่จะไปเหนียมอายทำไมเราไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุมคุกทั้งหมดเลยสิครับ แล้วก็อย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้นครับ วันนี้จับเพนกวินขัง แล้วก็ติดเชื้อโควิด แล้วก็ไม่ยอมให้ออกมารักษา ก็จนทั้งมีข่าวลือว่าจะ คนในวังสั่งลงมาจะสังหารเขาผ่าน คนที่เคยควบคุมคุกอยู่ เห็นไหมฮะ แล้วปรากฏทำยังไงเสียหายยังไงแอมเนสตี้ครับ แอมเนสตี้ประเทศไทย เขาส่งจดหมาย มาถึงกรมราชทัณฑ์ ให้คุ้มครองผู้ คุ้มครองสิทธิผู้ต้องหาภายใต้การระบาดโควิด สิบเก้า ด้วย แล้วปรากฏว่าทำไม เขาส่งมา ไอกระทรวงดีอีไอสารสนเทศมันลบหมดเลยครับไม่ให้เปิดดูเอออย่างนี้ก็มีครับ เนี่ยครับ แอมเนสตี้ส่งจดหมายถึงกรมราชทัณฑ์นี่มีรหัสหมดนะครับอันเนี้ย นี่ครับมีรหัสหมดแต่เปิดไม่ได้ครับเนี่ย พอเปิดปั๊บ ข้อมูลไม่มีมาให้ดูครับ เห็นไหม เออไปปิดเขาทำไมอ่ะ ไปกระทำนี้บ้านเมืองยิ่งเสียหายใหญ่กันไหนบอกว่าเคารพสิทธิมนุษยชน คุณก้อยไปเป็นรัฐมนตรียุติธรรมแทนสมศักดิ์เทพสุทินซะ จะได้จบ เออ นะครับ ปรากฏว่าข้อความเนี่ยครับข้อเท็จจริงเนี่ยคือข่าวต่างประเทศก็มีครับ หน้าตาอย่างนี้เลย แล้วคำแปลก็มีครับ จดหมายเปิดผนึกถึงกระทรวงยุติธรรมเอาคุณปิดผมจะอ่านให้ดู อ่านเนื้อความให้ดูครับถ้าไม่เชื่อก็ไปไปเปิด ไปเปิดภาษาอังกฤษขึ้นมาสิครับแล้วเขาก็มันก็จะมาอย่างเงี้ยครับ คำแปลนี่ก็มีเนี่ยนี่เขาแปลให้เรียบร้อยหมดเลยเห็นไหม กดคำแปลปั๊บมาเลย จดหมายเปิดผนึกถึงกระทรวงยุติธรรมและประธานศาลฎีกาผู้ต้องขังในเรือนจำสมควรได้รับการรักษาที่ดีขึ้นในช่วงการระบาดใหญ่ และการลดการและควรลดการดูแลที่ไม่จำเป็นให้น้อยที่สุดคือไม่ต้องขังอ่ะ ขังให้น้อยที่สุด เพราะไม่เขาจะตายกันในคุก โทษไม่ถึงโทษยังไม่ทำประหารชีวิตศาลยังไม่ทำตัดสินเลยตายก่อนแล้ว ตายด้วยกันเจตนาเล็งเห็นผลแล้วใช่ไหมครับ Amnesty International ประเทศไทย ดำเนินนโยบายรณรงค์ สร้างจิตสำนึกด้านสิทธิมนุษยชนกับรัฐบาลไทย เขาได้ส่งหนังสือนี้ นะครับไปถึงประธานศาลฎีกาถึงรัฐมนตรี ขอให้ ปล่อยคนเหล่านี้เสีย พยายามควบคุมให้น้อยที่สุด เพราะไม่ในภาวะระบาดเนี่ยมันจะ เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่สุดถ้าเขาจะต้องเสียชีวิตในคุก นี่ละ ปรากฏว่า วันนี้ในต่างประเทศ นะครับสมาคมนักเรียนต่างๆ นี่ เขาก็แถลงการเดี๋ยวผมจะอ่านแถลงการให้ท่านทราบนะครับ ให้ท่านดูก่อนนี่เขาแถลงการ สิบ ทั้งหมดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบหกกลุ่ม สิบหกองค์กรในแต่ละประเทศ เขาเขียนแถลงการประท้วงมาถึงรัฐบาลแล้ว นะครับ แล้วเรื่องนี้ ที่ผมบอกว่าน่าจะตั้ง ในหลวงนี่แหละมีพระราชอำนาจ ตั้งให้คนเหล่านี้ไปคุมทหารก็ได้ตั้งให้คุณนุ้ยไปคุมทหารก็ได้เพราะท่านมียศพลเอกนะ โอ้เก่งมากสวนสนามเด็ดขาด คุณก้อยก็เป็นนายพลตรีนะ คุณ เอ่อองค์พานี่ก็เป็นนายพลแล้วนะ เออเป็นเสนาธิการนะ ถามบอกเอ้าแล้วทำไมจะตั้งไม่ได้ล่ะในหลวงมีทรงมีพระราชอำนาจนี่ไงฮะ วันนี้มีการตั้ง นายพลตรีทรงพลศาสตร์เสาเงิน ขึ้นมาเป็นทหารราชองครักษ์แล้วเตรียมจะจ่อเป็นผู้บัญชาการทหารบกแล้ว วันนี้ ที่ผมบอกท่านแล้วว่าโผ ทหารทั้งหมดเนี่ยอายุธมึงไม่เต้นมึงไม่ต้องมาเล่นละครลิงหรอก ในวังเขาตั้งเอง ผมบอกกับท่านไปแล้ว วันนี้ก็เลยยังออกไม่ได้ เพราะยังยังอึกอักอึกอักกันอยู่ ก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องเสนอขึ้นไปถึง คุณก้อยคุณนุ้ยให้ดูให้เรียบร้อยก่อน เอ่อผ่านชั้นชั้นกรองใหญ่ เราถึงจะขึ้นไปถึงวังถึงถึง เบื้องบนพอเบื้องบนก็จะดูอีกทีหนึ่งแล้วเปลี่ยนตัวอีก เห็นไหมครับวันนี้พลตรีทรงพลศาสตร์เสาเงิน นะครับจากพลหนึ่งรออ ก็ที่อายุธอยู่เนี่ยที่ปราบเด็กเห็นไหมไปที่ กรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์นั่น ไอ้เจ้าพลตรีทรงพลศาสตร์เสาเงินนี่แหละ เป็นประจำการเป็นผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์เห็นหรือยังครับ ทำงานดีมากและจะบอกไม่เกี่ยวกับวังได้ไหมเนี่ย ได้รับ โปรโมทแล้วจะให้ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคหนึ่ง และจะเป็นผู้บัญชาการทหารบกในอนาคตแน่นอน และตอนนี้ได้รับโปรด ให้เป็นทหารพระราชาแล้วครับ เข้ามาตามพระราชกฤษฎีกานี่แล้วแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์แล้วนี่เห็นไหม แสดงว่าท่านจะตั้งใครก็ได้ทั้งนั้นนะ เออ ผมนึกบอกว่าวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมจะขอเชื่อตามที่สลิมเชื่อขอเชื่อตามที่พวกเสื้อเหลืองเชื่อว่าคนในวังเก่งทุกคนคนในวังมีคุณธรรมทุกคน ดังนั้นก็เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ให้มาดำรงตำแหน่งเลยจะได้แก้วิกฤตของบ้านเมือง นี่ไม่ใช่พูดเล่นนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็เมื่อมีอำนาจเช่นนี้แล้วก็ทำเลยครับ เพราะว่ายังไงก็ดีกว่าอายุอยู่แล้วครับ พลตรี ทรงพลศาสตร์เสาเงินนี้ ตามข้อมูลข่าวสารบอกว่า ได้ เลื่อนให้เป็นทหารราชองครักษ์เป็นทหารวังแล้ว นะครับ นี่หน้าตาอย่างนี้แหละ นะฮะตามข่าวนี้ อันนี้ก็ มีประกาศราชกิจจาแล้วเพียงแต่ว่า สุดท้ายจะไปถึงผบ.ทบ.ไหม เขาก็เก่งกันว่าน่าจะถึง ก็อาจจะเป็น ว่าที่ชื่อผบ.ทบ.คนใหม่ หลังจากในบี้ นะครับ หรือว่าอาจจะ ไอ้บี้ออกก่อนก็ไม่รู้อันนี้ก็เลยกลายเป็นเงื่อนงำอีกแล้วว่า เออไอ้บี้นี่จะอยู่ยาวหรือเปล่า จนเกษียณไหมหรืออาจจะมีการเปลี่ยนตัวก่อนก็ได้อันนี้ไม่แน่ก็แล้วแต่พระราชอำนาจของท่านนะครับ ท่านจะเห็นนะครับเอาละเรามาเห็นความจริงกันว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ ก็ในเมื่อผมพูด ให้เห็นว่าตามข้อเท็จจริงแล้วว่า ถ้าเราเชื่อว่า กษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นั้นเป็นคนมีความรู้ความสามารถเหมือนสมตาม ตามที่ท่านโฆษณากันเนี่ย ถ้าเราจะเชื่อเช่นนั้นมันก็ควรจะออกมาทางนี้ครับ เว้นแต่ท่านโกหกท่านอายุธมันโกหกมันถึงไม่ได้กล้าตั้ง ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้พิพากษาศาลสูงอัยการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ โกหกกันละมั้ง เลยไม่สนับสนุน ถ้าเป็นจริงเนี่ยผมขอสนับสนุนครับ สนับสนุนให้ท่านได้ขึ้นมาบริหารประเทศชาติเถอะครับ